สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นทริปสั้นๆอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น เอ่อเส้นทางลัดนะครับคุณผู้ชมที่เอ่อจะพาผมเดินทางจากอำเภอชาติตระการนะครับ ไปที่บริเวณแยกน้ำปาดนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมถ่ายมาเนี่ยก็ไม่ได้ถึง เอ่อไม่ใช่ทั้งหมดนะครับของการเดินทางนะ จะเป็นแค่ช่วงที่เป็นทางลัดผ่านหมู่บ้านเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้ผมมาถึงจุดนี้ประมาณ สี่ห้า ทุ่มได้นะคุณผู้ชมนะ ก็จะเป็นแยกบ้านแพะนะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปที่อำเภอน้ำปาดอำเภอทองแสนขันได้นะครับ ไปที่ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปที่เอ่อ อำเภอเมืองพิษณุโลกได้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไปทางน่าจะไปแถวแถวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแถวนั้น เอ่อแถวแถวไปโผล่ตรงแยกที่เลยช่วงเขาขาดมานิดนึงอะนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะไปโผล่บริเวณแยกนั้นนะ ซึ่งถนนเส้นในนี่ก็วิ่งสนุกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ หากใครเบื่อๆถนนสี่เลนกว้างๆก็ลองขับลัดเลาะกันมาได้นะครับ สำหรับทางลัดเส้นนี้นะครับ ก็เป็นถนนที่ใช้สัญจรในหมู่บ้านนะคุณผู้ชมนะ น่าจะอยู่ในความดูแลของอบต.เขานะครับ เอ่อผมผ่านมาแถวนี้ก็ขับได้ไม่ไวนะคุณผู้ชมนะ ประมาณแค่ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ขับไวมากนะ ยิ่งผ่านมากลางคืนแบบนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเลยนะครับ ขับช้าๆนะครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างจะเล็กแล้วก็แคบนะครับ แล้วก็มากลางคืนก็มีความมืดบวกเพิ่มมาด้วยนะครับ เอ่อด้วยความที่ไฟรถผมมันเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แสงที่ออกมามันจะเป็นแสงสีขาวนะครับทำให้เอ่อการสะท้อนแสงจากวัตถุที่ไฟไปส่องเนี่ยมันไม่ค่อย เอ่อชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อาจจะบวกกับฟิล์มรถที่ผม ติดมา หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเวลาผมขับผ่านแถวนี้เนี่ยผมก็จะใช้ความเร็วไม่ค่อยสูงมากนะครับ จะได้ปลอดภัยกันมากขึ้นนะครับ บางทีมีสุนัขมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับ นอนบนถนนก็จะได้หลีกเลี่ยงการปะทะกันนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับได้ใช้ถนนเส้นนี้เนี่ยบ่อย เอ่อ อย่าเรียกว่าบ่อยเลย เพิ่งจะเคยใช้นะครับเมื่อตอนปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ปี หกสี่ ที่ผ่านมานะ แล้วก็ใช้บ่อยไหม ผมว่าใช้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง สอง ครั้ง สาม ครั้งได้นะครับ ก็เริ่มใช้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานอยู่ฝั่งอีสานนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่ เอ่อ กล่าวได้ว่าก็เป็นการเชื่อมระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ ก็ ก็พูดอย่างนั้นก็คงจะไม่ผิดซะทีเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ถูกซะทั้งหมดเนาะ เออ เพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้เส้นนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกที่จะเดินทางไป ด้วยถนนหมายเลข สิบสอง อะนะครับ ที่วิ่งเข้าไปที่ เอ่อ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเอานะฮะ แต่ของผมเองก็ด้วยความที่เป็นคนเบื่อถนนสี่เลนนะฮะ เพราะว่าเจอ แช่ขวาเยอะนะครับ บางทีก็รถเยอะมากเกินไป แล้วก็มีความรู้สึกว่าเร่งรีบนะครับ ก็เลยมักจะเลือกที่จะเดินทางถนนด้วยถนนสองเลนแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าขับชิลๆกว่านะฮะ ก็เมื่อก่อนน่ะเคยขับรถจากกรุงเทพไปน่านเนี่ยใช้เวลา หกเจ็ด ชั่วโมงนะ ตอนเป็นวัยรุ่นนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะ คุณผู้ชม สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ความเร็วพื้นฐานที่ยืนพื้นเดินทางก็ประมาณ เก้าสิบเก้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับ บางช่วงบางตอนก็อาจจะมีเร่งแซงบ้างนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็น เป็นความเร็วที่สูงมากนะครับเนาะ ณ ปัจจุบันก็ขับรถช้าลงแล้วนะครับ อาจจะเพราะด้วยอายุที่เยอะขึ้นนะ แล้วก็สมัยก่อนก็ชอบขับรถกลางคืนนะครับ ปัจจุบันก็ ไม่ค่อยจะไหวละนะฮะ เลยตีหนึ่งตีสองมานี่ก็ต้องจอดพักละนะครับ ไม่ได้ขับหามรุ่งหามค่ำแบบสมัยก่อนได้นะครับ หลังจากที่เราผ่านโซนหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ก็จะมีโซนหนึ่งที่ผ่าน เอ่อ ทุ่งนาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนกลางวันเนี่ยวิวทิวทัศน์นี่สวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่าจะมีทุ่งนาให้เราเห็นเนี่ยสุดลูกหูลูกตานะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอย่างเช่นวัวนะ มีวัว ที่เดินไปเดินมาเตร็ดเตร่ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะฮะ จริงๆถ้าเกิดผม เอ่อ มีที่มีทางแถวนี้สักหน่อยนะ ผมจะเปิดสโลว์บาร์แถวนี้สักหน่อย <laughs> นะครับ เปิดเป็นห้างเล็กๆนะฮะ ห้างที่ว่านี่ไม่ใช่ห้างขายของนะคุณผู้ชม เป็นห้างเถียงนานะนะครับ แล้วก็ เออขายกาแฟชิวๆขายอะไรเล็กๆนะครับผมว่าน่าจะมีความสุข ดีอยู่เหมือนกันเนาะนะครับ ใครที่เบื่อ ความวุ่นวาย จากชีวิตในเมืองนะ ผมคิดว่าหลายๆท่านก็ คงอยากจะมีความฝันอะไรที่แบบอยากจะทำอะไรแบบนี้อยู่บ้างอะเนาะ นะครับ ถนนอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ ผมก็อาจจะต้องแบบชะลอความเร็วหน่อยนะครับ ก็ วันนี้ที่ผมมาไม่ค่อยจะมีรถมาเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ทุกทีเนี่ยจะมีรถเดินทางตามกันมา สองสาม คัน สี่ห้า คันอยู่ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นถนนเส้นทางที่ เล็กๆ แต่ก็นับว่าเป็นถนนที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนกันเยอะพอสมควรนะครับ ครั้งแรกที่ใช้เลยเนี่ยคือผมเปิด จี พี เอส มานะครับ แล้วก็ Google Map พาผมมาทางนี้เนาะ แล้วก็หลังๆมาก็สังเกตว่ามีป้ายบอกเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นทางลัด ที่จะพาเราไปที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้นะครับ ก็เลยลองใช้มานะฮะ แต่ว่าบางครั้งผมมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่นะ ผมก็จะ เลือกที่จะเดินทางไปทางอำเภอทองแสนขันซะมากกว่านะครับ เอ่อ มันไกลกว่ากันพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ แต่ผมไม่ได้จับเลขไมล์เท่าไหร่นะ ไม่ ไม่เคยจับเลขไมล์ ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดตีเป็นตัวเลขมาแล้วมันจะประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ ที่ เอ่อ ร่นระยะไปได้นะครับ หลังจากวิ่งทะลุทุ่งนาชาวบ้านมาแล้วนะครับ ก็จะมา เข้าสู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านแถวนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้นะครับ แล้วก็พยายาม search ใน Google ก็ไม่เจอนะ เออ ผมขออภัยเรื่องข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามาดูถนนว่าประมาณไหนนะครับ ดูบรรยากาศการเดินทางสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่าน เอ่อ เวลาไปที่ที่เราไม่รู้จักเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ปัจจุบันเรามี Google Map เนาะ ก็ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เนี่ย ยังไงก็จำเป็นต้องใช้ฮะ แล้วหลายๆครั้งที่ เอ่อ พอเราเดินทางครั้งแรกอะครับ เราก็ใช้ครั้งแรกเนี่ย ยังไงก็ตามเถอะ มันจะมีความหวาเหวนะครับ ความหวาดหวั่น มีความกลัว มีสารพัดความรู้สึกอะนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ บอกให้หลายๆท่านได้ทราบนะครับ ว่าถนนเส้นนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งที่สามารถใช้ได้แบบ ปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะอาจจะมีน้องหมงน้องหมาอยู่บ้างนะครับ ก็ เปิดไฟสูงส่องเป็นบางครั้งนะครับ นะก็ไม่ <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดไฟสูงยาวๆเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะนอกจากว่าจะวิ่งไวๆนะครับ บางทีก็ไม่อยากให้ไฟไปส่องเข้าไปในบ้านของชาวบ้านนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขับไวนะครับเวลาลงหลุมลงอะไรก็หยอดหยอดหน่อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าบางครั้งเสียงรถเรากระแทกกับถนนเนี่ย ก็อาจจะสร้างความรำคาญความ เอ่อ หงุดหงิดเนาะให้กับชาวบ้านอยู่บ้างนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงถนนใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปที่อำเภอทองแสนขันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายมาก็จะไปที่แยกน้ำอ่างนะครับตรงไปที่อุตรดิตถ์ได้นะครับไปอำเภออื่นๆได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ อ่าถ้าเราวิ่งเลี้ยวขวาจากแยกบ้านแพะเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะวิ่งเข้าทองแสนขันนะพอเราเลี้ยวซ้ายก็จะมาเข้ากับถนนเส้นนี้แหละนะครับถนนหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งสี่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการพากันลัดเข้าหมู่บ้านนะครับที่พาให้เราล่นระยะ เอ่อทางได้พอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีคลิปสั้นๆโผล่มาเยอะสักนิดนึงนะครับยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสุขสันต์วันพ่อครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ